แมลงหวี่ขาวในมันสำปะหลัง และการป้องกันกำจัด แมลงหวี่ขาวในมันสำปะหลัง แมลงหวี่ขาวพบสองชนิดคือ แมลงหวี่ขาวใยเกลียว แมลงหวี่ขาวยาสูบ ภาพแสดงแมลงหวี่ขาวใยเกลียว บนใบมันสำปะหลัง ซึ่งไม่เป็นพาหะนำโรค สามารถพบได้ทั้งระยะไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ และตัวเต็มวัย แมลงหวี่ขาวยาสูบ พาหะโรคใบด่างมันสำปะหลัง แมลงหวี่ขาวยาสูบ เป็นแมลงศัตรูพืชที่มีความสำคัญ ระบาดรุนแรงไปทั่วโลก มีขนาดความยาว หนึ่ง มิลลิเมตร มีปีกสีขาว และลำตัวสีเหลืองอ่อน มักพบเกาะตามใต้ใบมันสำปะหลัง วงจรชีวิตของแมลงหวี่ขาว ไข่มีขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร สามถึงเจ็ด วัน ฟักเป็นตัวอ่อน มีขนาด ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร สิบเอ็ดถึงสิบแปด วัน พัฒนาไปเป็นดักแด้ ขนาด ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร ห้าถึงเจ็ด วัน พัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัย มีขนาด หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร มีอายุ สองถึงสิบเอ็ด วัน ตัวเมียจะวางไข่ และเข้าสู่วงจรชีวิตของแมลงหวี่ขาวต่อไป พฤติกรรมของแมลงหวี่ขาวยาสูบ หนึ่งรอบวงจรชีวิตของแมลงหวี่ขาวยาสูบ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วัน ในหนึ่งปีมี สิบถึงสิบสอง รุ่น เพศเมียหนึ่งตัวสามารถวางไข่ได้เฉลี่ย สองร้อย ฟอง ตัวเต็มวัย เคลื่อนที่ด้วยการบิน แมลงหวี่ขาวยาสูบ สามารถบินได้เป็นระยะทางประมาณ สองถึงเจ็ด กิโลเมตรต่อวัน ขึ้นกับแรงลม พืชอาศัยของแมลงหวี่ขาวยาสูบ ได้แก่ พืชวงแตง พืชวงมะเขือ พืชวงถั่ว กระเพรา ผักแพว โหระพา ไม้น้ำ กุหลาบ วัชพืชในแปลง ภาพแสดงตัวเต็มวัยของแมลงหวี่ขาวที่พบในมันสำปะหลัง ด้านซ้ายเป็นตัวเต็มวัยแมลงหวี่ขาวใยเกลียว ส่วนด้านขวาเป็นตัวเต็มวัยแมลงหวี่ขาวยาสูบ การตรวจติดตามแมลงหวี่ขาวยาสูบ หลังจากปลูกมันสำปะหลังแล้ว หมั่นสังเกตดูยอดอ่อน และใบมันสำปะหลังทุกสัปดาห์ ควบคู่กับการตรวจใต้ใบว่ามีไข่ ตัวอ่อน หรือตัวเต็มวัยของแมลงหวี่ขาวยาสูบหรือไม่ สภาพอากาศที่เหมาะสมต่อการแพร่ระบาดของแมลงหวี่ขาวยาสูบคือ อากาศที่แห้งแล้ง ฝนทิ้งช่วง และในแปลงมีพืชอาศัยของแมลงหวี่ขาวยาสูบปลูกตลอดปี แปลงมันสำปะหลังที่พบต้นเป็นโรคใบด่าง แมลงหวี่ขาวยาสูบเพียงหนึ่งตัว สามารถแพร่กระจายโรคไปยังต้นอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดโรคระบาดเป็นวงกว้างในเวลาไม่นาน แปลงมันสำปะหลังที่ไม่พบต้นเป็นโรคใบด่าง หากพบแมลงหวี่ขาวยาสูบ ห้าถึงยี่สิบ ตัว บนพืชประมาณ สิบถึงยี่สิบ ต้นต่อแปลง ให้ดำเนินการหาวิธีการป้องกันกำจัดทันที การสำรวจแมลงหวี่ขาวยาสูบในแปลงมันสำปะหลัง ใช้วิธีการเดินสำรวจตามมาตรฐาน ไอ เอส พี เอ็ม โดยพื้นที่ที่ปลูก หนึ่งถึงสองหมื่นห้าพัน ไร่ ทำการสำรวจจำนวน ห้าสิบ ไร่ พื้นที่ที่ปลูกมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ไร่ ถึง สามหมื่น ไร่ ทำการสำรวจจำนวน หนึ่งร้อย ไร่ พื้นที่ที่ปลูกมากกว่า สามหมื่น ไร่ ถึง สี่หมื่น ไร่ ทำการสำรวจจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ส่วนพื้นที่ที่ปลูกมากกว่า สี่หมื่น ไร่ขึ้นไป ทำการสำรวจจำนวน สองร้อย ไร่ การสำรวจแมลงหวี่ขาวยาสูบในแปลงมันสำปะหลัง เริ่มจากการเดินสุ่ม สังเกตอาการที่ใบ โดยพลิกดูใต้ใบ แมลงหวี่ขาวยาสูบมักอาศัยอยู่บริเวณใต้ใบดังภาพ ทำการตรวจดูบริเวณใต้ใบ เพื่อสำรวจกลุ่มไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ และตัวเต็มวัย ภาพแสดงตำแหน่งที่พบแมลงหวี่ขาวยาสูบเข้าทำลาย ทำการตรวจดูบริเวณใต้ใบ เพื่อสำรวจกลุ่มไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ และตัวเต็มวัยของแมลงหวี่ขาวยาสูบ ในการเก็บตัวอย่างแมลงหวี่ขาวยาสูบในแปลงมันสำปะหลัง ควรบันทึกชื่อพืช ลำดับตัวอย่าง อาการที่พบ สถานที่เก็บตัวอย่าง พิกัด ผู้เก็บตัวอย่าง และวันที่เก็บตัวอย่าง ส่งมาที่สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช กรมวิชาการเกษตร ถนนพหลโยธิน แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า เก้าห้าแปดแปด หรือ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า แปดห้าหนึ่งหก การเก็บตัวอย่างแมลงหวี่ขาวในแปลงมันสำปะหลัง ใช้อุปกรณ์สำหรับการเก็บแมลงดังภาพ ประกอบไปด้วย ท่อสายยางข้างที่ใช้ปากดูดแมลง จะมีผ้าหรือตะแกรงที่ปลาย เพื่อป้องกันแมลงเข้าปากขณะดูด อีกด้านจะมีท่อสายยางข้างที่ดูดแมลงเข้าในขวด มีท่อสายยางข้างในขวด มีฝาขวดหรือจุกยาง และบรรจุแมลงลงในขวดแก้วใส จากนั้นแยกใส่หลอดเก็บรักษาตัวอย่างแมลงดังภาพ การจำแนกแมลงหวี่ขาว ต้องเก็บในระยะดักแด้เท่านั้น โดยการนำใบมันสำปะหลังที่พบดักแด้ ใส่ในถุงกระดาษ เพื่อป้องกันใบมันสำปะหลังคายความชื้น ช่วยยืดอายุของใบมันสำปะหลังและแมลงหวี่ขาวได้ แล้วนำมาจำแนกชนิดของแมลงหวี่ขาวในห้องปฏิบัติการต่อไป การป้องกันกำจัดแมลงหวี่ขาวในมันสำปะหลัง หนึ่ง การเขตกรรม ทำความสะอาดแปลงและบริเวณรอบๆแปลง เพื่อไม่ให้มีแหล่งที่อยู่อาศัยของแมลงหวี่ขาวยาสูบ หากพบต้นที่เป็นโรค ให้ฝังกลบเป็นหลุมลึกเพื่อไม่ให้ต้นงอกออกมาเป็นแหล่งแพร่กระจายไวรัสในแปลงปลูก สอง การใช้ชีววิธี โดยการใช้ตัวห้ำ เช่น แมลงช้างปีกใส ด้วงตัวเต่าห้ำ มวนโอเลียส การใช้แตนเบียนเอนคาเซีย หรือเชื้อราวิวเวอเรีย สาม การใช้สารฆ่าแมลง เช่น อิมิดาโคลพริด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี อัตรา สิบสอง กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ไดโนทีฟูแลน สิบเปอร์เซ็นต์ เอส แอล อัตราการใช้ ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ไทอะมีท็อกแซม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี อัตราการใช้ สิบสอง กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร บูโพเฟซิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส ซี อัตราการใช้ สี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ไบเฟนทริน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อี ซี อัตราการใช้ สามสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า แปดห้าสี่ศูนย์